วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ที่นี่ได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆ ในการพัฒนาการปลูกข้าว และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าว จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
นายสุทธการใจกาวินครับนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากศูนย์วิจัยข้าวแพร่ กองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวครับที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับเกิดจากที่เกษตรกรมีการผลิตข้าวที่ได้ผลผลิตต่ำจากปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ในเรื่องของโรคแมลงที่เข้าทำลายอีกทั้งเกษตรกรยังขาดองค์ความรู้ในเรื่องการผลิตข้าวอย่างมีประสิทธิภาพเริ่มแรกโครงการได้เข้ามาติดต่อประสานงานกับผู้นำชุมชนครับได้รับความร่วมมือท่านก็ได้แจ้งปัญหาหลังจากนั้นเราได้จัดทำเวทีชุมชนร่วมกับเกษตรกรขึ้นรวมทั้งในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับปัญหาอุปสรรคที่พบในโครงการเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับการเข้ามาในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างยากลำบากในการรวมตัวของเกษตรกรเองการดำเนินกิจกรรมต่างๆเราก็ได้มีการปรับ กระบวนการเข้ามาในการใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยให้เกษตรกรสามารถเรียนรู้ได้ครับ สิ่งที่เรานำมาปรับใช้ในชุมชนก็คือเทคโนโลยีการโยนกล้าอย่างแม่นยำสามารถลดแรงงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถเพิ่มผลผลิตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทำให้ ผลผลิตข้าวเนี่ยเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนครับเทคโนโลยี ที่เรานำมาเพิ่มเติมในเรื่องของการป้องกันแมลงศัตรูข้าวนะครับก็เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศวิศวกรรมที่ช่วยให้มีการปลูกพืชที่ป้องกันแมลงอีกวิธีการหนึ่งคือเราได้นำเชื้อจุลินทรีย์ปฏิปักษ์ครับเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องโรคไหม้ทำให้ข้าวสามารถให้ผลผลิตได้อย่างเต็มที่ครับนอกจากนี้ครับการใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่เราได้มีการคัดพันธุ์บริสุทธิ์ของพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่เกษตรกรนิยมใช้นำมาปลูกเพื่อขยายแล้วก็ทดลองใช้ในพื้นที่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีซึ่งข้าวสามารถที่จะปรับตัวได้ในสภาพแวดล้อมได้ดีครับ
สวัสดีครับผม นายเจษฎาธรหางคำครับ ตั้งแต่มาทำงานตรงนี้ประมาณ เจ็ดแปด ปีก็มีวัฒนาการของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิต ของศูนย์วิจัยข้าวแพร่ได้เข้ามาครับ ก็คือการโยนการโยนนี่คือการการใช้ถาดนะครับถาดข้าว มาเพาะเมล็ดในถาดข้าวเสร็จแล้วก็ไปสอนวิธีการโยนการการรักษาการการบ่มเพาะผลที่ผลิตออกมาคือข้าวแตกกอดีขึ้นหลักๆเลยประโยชน์หนึ่งคือ save เวลาจากเมื่อก่อนชาวบ้านจะใช้การกระทุ้งหยอด ที่เยอะมากในการที่จะมา มาเพาะเมล็ดพันธุ์ชาวบ้านได้รับองค์นวัตกรรมใหม่ๆได้องค์ความรู้ในการที่จะทำยังไงให้เพิ่มผลผลิตความเปลี่ยนแปลงที่ได้นะครับหลักๆที่ได้สัมผัสกับตัวเองแล้วก็สัมผัสกับชาวบ้าน รู้สึกว่ามันมันทำให้เราดีขึ้นแล้วสามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าโครงการนี้มันดี
สวัสดีเจ้าแม่จื่อนางผินสุทธเขตเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนากอกเจ้าเปลี่ยนวิถีชีวิตจาก แต่ก่อนเป็นนาดำเดี๋ยวนี้กลับมาเป็นนาโยน นาโยนมาดีจะได้ก็คือ เฮาเพาะดินมันง่ายกว่าเพราะว่าบ่ต้องไปถอนก้านะเจ้าก่อนนี้เฮาใจเข้าประมาณสองกระสอบที่ทุ่งก้า ตอนนี้เฮาเหลือเข้าแค่ถังหนึ่งก็บ่ถึงนะเจ้าข้อดี ก็คือลดรายจ่ายลดแรงคนลดแรงงานมีความสุขกับหน่วยงานกับเจ้าหน้าที่เนาะเปิ่นมาเปิ่นเอาใจใส่เฮาเฮาก็ให้การร่วมมือกับเปิ่นเพราะเปิ่นก็ให้ความรู้เฮาที่เฮาเข้ามาเฮาต้องการความรู้
เรามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยทางชุมชนเราไม่เคยใช้สารเคมีค่ะจะใช้สารชีวพันธุ์ช่วยจำกัดแมลงค่ะเราก็หาแมลงที่ตัวดีไปปล่อยลงในแปลงข้าวของเราที่ใช้เป็นแปลงอินทรีย์นะคะให้แมลงตัวดีไปจัดการกับแมลงตัวร้ายที่จะกัดกินต้นข้าวของเราค่ะหลังจากการทำนาเสร็จก็จะทำข้าวสาลีก็เอาข้าวสาลีมาแปรรูปทำเป็น เป็นข้าวสาลีคลุกมะพร้าวบ้างแล้วก็ได้ไปทำชาทำชาต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะมาเรามาแพ็คขายเป็นถุงมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดรายจ่ายจากการที่ว่าเมื่อก่อนเราทำนา เราทำนานี่เราจะต้องใช้แบบเมล็ดพันธุ์เยอะมากแล้วก็เราปรับเปลี่ยนมาใช้ในการโยนเราก็ใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลงแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ข้าวเพิ่มมากขึ้นเมื่อก่อนนี้ข้าวไม่พอกินแต่ตอนนี้เหลือขายค่ะ
โครงการนี้ได้ วางระบบรากฐานให้กับชุมชนในเรื่องของการผลิตข้าว ร่วมกับการปลูกพืชร่วมระบบจะช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวให้กับชุมชน ดังนั้นการปรับเปลี่ยนเนี่ยเกษตรกรค่อนข้างยอมรับในการปรับใช้เทคโนโลยีต่างๆเรียนรู้ไปพร้อมกับเราซึ่งเขาก็เกิดการยอมรับในตัวเอง
ในโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและใช้ประโยชน์จากข้าวบนพื้นที่สูงในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนอกจากจะช่วยลดแรงงานในการทำนาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังช่วยเพิ่มผลผลิตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถต่อยอดผลผลิตทางการเกษตรให้เกิดเป็นผลผลิตใหม่ๆได้